เรียกได้ว่าฮอตสุดๆนะครับ เมื่อ 3 หนุ่ม SBFIVE อย่างคิมม่อน คอปเตอร์ แล้วก็บาสครับ ได้นำของรักของหวง มาให้แฟนๆ ได้ประมูลกันในงานแพรว Charity 2020 เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ครับ งานนี้แฟนๆ ก็ทุ่มประมูลสุดตัวเลยทีเดียว จนยอดประมูลเนี่ยพุ่งไปเกือบหลักแสนบาท โดยหนุ่มคิมม่อนแล้วก็คอปเตอร์นะครับนำตุ๊กตาแล้วก็เสื้อมาให้แฟนคลับประมูลพร้อมกัน 2 ชิ้น ราคาประมูลเนี่ยปิดที่ 29,990 บาท ส่วนเสื้อยืดของหนุ่มบาสนะครับที่เจ้าตัวบอกว่ามีแค่ตัวเดียวเนี่ยราคาประมูลปิดที่ 59,999 บาท โดยทั้ง 3 คนนะครับบอกว่าเกินความคาดหมายมากๆเลยแหละครับ
ไม่ได้คิดมากครับ ก็ปกติทำบุญเราจะไม่คิดมากมา
คือ
<laughs> เราก็ทำตามที่แบบใจเราอยากจะทำมาครับผม
ใช่ครับ
แต่วันนี้ทุกคนพร้อมใจกันมามากครับผมก็ดีใจมากๆครับคิดวิเคราะห์
ก็อย่างผมก็เป็นเสื้อที่ผมเคยทำไว้นะครับผมแล้วก็คือตั้งใจจะเก็บไว้ให้ตัวเองใส่อย่างนี้แหละแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็พอมันพูดถึงแบบว่าของสักชิ้นหนึ่งถ้าแบบมันให้คิดถึงเป็นตัวเราจริงๆก็คงจะเป็นเสื้อตัวนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยเอามาอะไรเงี้ยครับก็เป็น
ของผมก็จะเป็นเหมือนตุ๊กตาตัวเล็กๆที่มันเป็นหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็เอาปากกาไปเขียนแมวเขียนเซ็นลายเซ็นเข้าไปอยากให้เขา
ไว้ แทนความคิดถึงนะ
แทนความคิดถึงเห็นคิดถึงเราก็เปิดดูอะไรอย่างเงี้ยเอาไปแปะไว้หน้าหัวนอน
ของผมก็เป็นเสื้อที่ผมทำนะครับเป็นแบรนด์ของผมเองนะครับผม
Game Room Addict
Game Room Addict นะครับผมก็ เป็นตัวแรกเลยที่ทำออกมาแล้วก็ใส่แบบใส่ถ่ายโปรโมทก่อน
อ่า
แล้ววันนี้เราคิดว่าสิ่งนี้เหมาะกับทุกคนในวันนี้มากๆก็เลยเอาชิ้นนี้มาเลยครับผม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ